ทำทั้งสองอย่าง หนูจะอัดเสียงกับภาพพร้อมกันทีเดียวก็ได้ หนูจะอัดพร้อมกันเลยทีเดียวก็ได้ หรือหนู หรือหนูนะ อัดคือเขาเรียกอะไรอ่ะ อัดเสียงครั้งหนึ่งคือร้องร้องแล้วก็ไป edit ของหนู ถ้าเกิดหนูทำโปรแกรมเป็น แล้วหนูก็มา lip sync คือทำเป็นว่าอันนั้น อันนั้นก็ได้แล้วแต่แต่ไอแต่ถ้าเกิดเรื่องทำคลิปอ่ะครูแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติพื้นที่มันแคบๆเมื่อมีจัดอยู่ในห้องอ่ะ ร้องกับอัดพร้อมกันไปเลย ทีเดียว แต่ทีนี้ก็แค่มานั่งเช็คว่าสิ่งที่หนูใช้อัดอ่ะคือโทรศัพท์มือถือ แล้วทีนี้มันไม่มีไมค์ในตัวแล้วเราเราใช้ไมค์จากจากตัวเครื่องเลยอ่ะ เสียงที่ออกมามันมันน่าฟังไหมสำหรับใน sound ในห้องในห้องของเราที่เราจัดขึ้น เพราะว่าบางห้องมันเป็นห้องที่ มันมีเสียงแอคโคอะลูก มันก็จะอาจจะมีความเพราะโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดบางห้องมันเป็นห้องที่แบบ มันซับเสียงหมดเลย เหมือนในห้องอัดเสียงอ่ะ มันก็จะดูแห้งๆไปเลย อะไรแบบนี้ แค่นั้นเอง อ่ะ อุปสรรคของหนูเป็นอุปสรรคที่ มันไม่ได้แก้ไม่ได้เลยอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แก้ได้แต่หนูต้อง adapt เอา ทำไมต้องถ่ายแค่ครั้งเดียวอ่ะลูก ในเมื่อเรามีโปรแกรมตัดต่อ จริงไหมถ้าเกิดหนูจะหนูก็สามารถที่จะถ่ายแบบ อ่ามุมนี้ สมมติคุณนำคือคุณนั่งอยู่ตรงโต๊ะทำงานหนูก็ถ่าย มุมหนึ่งปุ๊บอ่ะแล้วทีนี้หนูก็ไปถ่ายอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งแล้วหนูก็เข้าโปรแกรมตัดต่อของวิดีโอท่านเองแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บใส่ด้วยกันฉะนั้นกล้องไม่เห็นจะต้องตั้งทีเดียวก็ได้ อันนี้คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับวิดีโอส่งแล้วนะเน้นตัวเองหรือว่าให้เห็นมุมมองตัวเอง แต่ถ้าเกิดในกรณีวิดีโอ audition น่ะ ถ้าเกิดร้องก็ต้อง take เดียว เพียงแต่ว่าเอออ่ะเคมีแผ่นกงแผ่นกล้องอะไรก็แล้วแต่นั้นต้องมีคนช่วยถือ สิ่งที่ครูบอกคือเห็นที่สีหน้า คือครูเน้นที่สีหน้า เพราะไม่งั้นตอนหนูร้องเพลงเขาจะรู้หรือว่าหนูคิดอะไรอยู่ <laughs> สอนอยู่เอากล้องถ่ายครูซะเลิศเลยอ่า